สวัสดีครับวันนี้เรามาชมมาดูรีวิวของ Camangi Mangrove 7 นะครับ ซึ่งเป็นตัวแท็บเล็ต Dual Core ราคาประหยัดนะครับเพียง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ อย่างที่เห็นก็คือหน้าจอมันขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ เป็นอัตราส่วน สิบหกต่อเก้า มาตรฐาน ซึ่งสามารถโยนไฟล์หนัง เอช ดี ลงไปได้เลยนะครับ ก็สำหรับด้านหน้าดีไซน์จะค่อนข้างเรียบง่ายนะครับ ซึ่งถ้าลอกสติกเกอร์ออกก็จะพบกับกล้องหน้า สองล้านพิกเซลสำหรับวิดีโอคอลนะครับ ซึ่งใครชอบก็น่าจะใช้งานได้นะ พวก Skype พวก แอปต่างๆที่ต้องใช้วิดีโอคอลนะครับ สำหรับด้านข้างก็จะมีเป็นพวกพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆนะครับ อย่างด้านนี้ก็จะเป็นหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ ปุ่ม Volume Up Down แล้วก็มีปุ่ม Power ส่วนตัวนี้เป็นลำโพงหลักของตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีทั้งสองด้าน อย่างด้านนี้ก็จะเป็นพอร์ตเชื่อมต่อเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็มีลำโพงส่วนลำโพงหลักเป็นตัวที่สองนะครับ เป็นลำโพงสเตอริโอ ช่องนี้เป็นช่อง เอ ซี นะสำหรับเสียบชาร์จ แล้วก็ช่อง Mini HDMI นะครับ แล้วก็ช่อง Micro ยู เอส บี ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นช่องสำหรับใส่ Micro เอส ดี card นะครับ ตัวนี้เพิ่มได้ สามสิบสอง กิก สำหรับด้านหลังก็จะเห็นว่ามันดีไซน์ได้ค่อนข้างสวยทีเดียวนะครับ เป็นลวดลายสามเหลี่ยมนะครับ แล้วก็สีแดง นะ ด้านหลังก็จะเป็นกล้องความละเอียดที่ ห้า ล้านพิกเซลนะครับ ตัวนี้สามารถใช้ auto focus ได้ด้วย แล้วก็มีแฟลช แอล อี ดี ให้ ครับในหน้าของตัว ยู ไอ เนี่ยอย่างที่เห็นนะครับ มันเป็น Android สามจุดสองจุดหนึ่ง นะครับ เช่นเดียวกับพวก อ่า พวก Acer เอ ห้าร้อย หรืออะไรเงี้ยที่ยังไม่ได้อัพ สี่จุดศูนย์ นะครับ ซึ่งตอนนี้ ตอน ตอนนี้พวกนั้นได้อัพหมดแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้ท่าทางจะไม่ได้อัพนะครับ เนื่องจากตัว มันเป็นรุ่นเดียวที่ออกมาแล้วก็ค่อนข้างออกมานานแล้วนะครับ ตั้งแต่ปีก่อน ซึ่งเมนูอะไรก็จะอย่างที่เห็นนะครับ ก็จะคุ้นๆนะครับ สำหรับใครที่เคยใช้ Android Tablet Android รุ่นพวกแรกๆนะครับ จะเป็นพวก สามจุดศูนย์ Honeycomb ก็มีวิดเจ็ตนะครับ สามารถเพิ่มหรือเปลี่ยน wallpaper อะไรได้หลากหลาย นะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ เนื่องจากเป็นตัวสต็อกนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเรื่อง อินเทอร์เฟซอะไรเลยนะครับ สำหรับการใช้งานหลักๆเนี่ยก็จะมีเป็นพวกเบราว์เซอร์นะครับ ซึ่ง เราสามารถ เข้าเว็บต่างๆได้ สบายๆนะครับ อย่างพวกเว็บนอกนะอย่าง จี เอส เอ็ม Arena อะไรพวกนี้นะครับ ก็ อย่างที่เห็นก็คือมัน render render ตัวหน้าเพจได้สบายๆนะครับ เต็มจอด้วย ทั้งแนวตั้งนะครับ แล้วก็แนวนอน ส่วนการแสดงผลภาษาไทยนะครับ ก็มาดูกันว่ามันจะสามารถใช้งานได้โอเคไหม ก็มาลองเข้าดูพันทิปนะครับ ก็จะเห็นว่าการแสดงผลภาษาไทยนี้ก็ทำได้ อยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ เรื่องสระอะไรก็ อาจจะเกยๆกันนิดนึงนะครับ แต่โดยรวมแล้วก็อ่าน รู้เรื่องนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรตรงนี้ ก็เป็นรุ่นที่เอามาใช้เล่นเน็ตได้ค่อนข้างดีนะครับ สำหรับตัวกล้องนี่รุ่นนี้แปะมาให้ที่ ห้าล้านพิกเซลนะครับ ทัชโฟกัสนี่ใช้ไม่ได้แน่นอน ต้องกด กดตัวชัตเตอร์ตรงกลาง แล้วก็ให้มันเด้งขึ้นสีเขียวๆแล้วกดถ่ายใช่ การปรับขนาดพิกเซลก็สามารถปรับได้ที่ ห้าล้าน สามล้าน แล้วก็ สองล้านนะครับ หนึ่งล้าน แล้วก็ วี จี เอ ส่วนวิดีโอนี่ก็ สามารถถ่ายได้ค่อนน่าจะระดับความละเอียดที่ วี จี เอ ขึ้นไปนะ เพราะว่ายังไม่ได้บอกความละเอียดชัดเจน แต่ก็สามารถถ่ายได้สบายๆนะครับรุ่นนี้ ส่วนเรื่องการใช้งานเกมก็อย่างที่เห็นก็คือมันสามารถลงเกมได้จาก Market ได้หลากหลายนะครับ แล้วก็อย่างมัน Angry Bird เนี่ยก็ เล่นได้นะครับ เหมาะกับลงเกมไว้ให้เด็กๆเล่นนะครับ เพราะรุ่นนี้ส่วนใหญ่สเปคจะค่อนข้างรองรับอยู่แล้ว เช่นเดียวเกมพวกนี้นะพวกนี้ก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนะครับ King Fighter อะไรพวกนี้นะ โดยรวมรุ่นนี้ก็สามารถตอบโจทย์เรื่องตัว เกมได้ค่อนข้างดีนะ เนื่องจากเป็น ซี พี ยู Dual Core นะครับ เช่นเดียวโซเชียลนะครับ ก็เล่น Facebook เล่น Twitter เล่น พวกแอปที่เป็นโซเชียลต่างๆได้นะครับ ส่วนเรื่องการเชื่อมต่อนะครับ ก็อย่างที่เห็นตัวนี้จะรองรับเป็นเฉพาะ Wi-Fi นะครับ เป็น Wi-Fi only แล้วก็มี Bluetooth แล้วก็สามารถ เชื่อมต่อพวก R โอ ที จี ได้นะครับ เป็น สามจุดสองจุดหนึ่ง แล้ว แต่ไม่มี จับ จี พี เอส ก็จะมีด้วยนะครับ มีการใช้งาน จี พี เอส ด้วย แต่ถ้าการจับสัญญาณดีๆเนี่ย ก็แนะนำให้จะต่อผ่าน Wi-Fi นะครับ ก็สำหรับตัว Camangi Mangrove นะครับ เจ็ด ซึ่งตัวนี้เนี่ยขายอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ตัวนี้ก็มี storage ข้างในนะครับ อยู่ที่ แปด กิกนะครับ แล้วก็สามารถเพิ่ม micro เอส ดี card ได้นะครับ อย่างที่บอกไปแล้ว ก็เหมาะกับซื้อมาให้ลูกหลานนะครับ เล่นแล้วใช้ลงเกมนะครับ ใช้ลงการ์ตูนดูหนังอะไรได้หมดนะครับ ซึ่งเพราะมันมีราคาไม่แพงเท่าไหร่ แต่ถ้าเอาไปใช้งานในระดับที่สูงกว่านี้ก็แนะนำเป็นพวก แท็บเล็ตในระดับที่สูงกว่านะครับ อย่างพวก iPad อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งราคาก็โดดไปเลยนะครับ